การที่เชดอง พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หรือชื่อยุทธการที่เชดองครั้งที่สอง เกิดขึ้นในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เป็นการสู้รบในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในช่วงยุทธการที่ฝรั่งเศส การรบเป็นส่วนหนึ่งของแผนปฏิบัติการของกองทัพแวร์มัคในรหัสนามที่ชื่อว่าฟาวเกล หรือชื่อเป็นภาษาไทยว่ากรณีเหลือง จากการรุกรานผ่านบริเวณเทือกเขา ป่านาทิพย์ที่มีชื่อว่าป่าเอเดน เพื่อทำการโอบล้อมกองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรในเบลเยียม และทางตะวันตกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส โดยกองทัพเยอรมันกลุ่ม เอ ได้ข้ามแม่น้ำเมิร์ดด้วยความมุ่งหมายที่จะเข้ายึดเชดอง และผลักดันไปยังชายหาดบริเวณช่องแคบอังกฤษ เพื่อทำการดักล้อมกองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรที่กำลังเคลื่อนทัพไปยังฝั่งตะวันออกในการเข้าสู่เบลเยียม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนดิว เมืองเชอดองตั้งอยู่บนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเมิร์ด การเข้ายึดครองนั้นจะทำให้เยอรมันใช้เป็นฐานทัพที่จะเข้ายึดสะพานแม่น้ำเมิร์ดเพื่อข้ามแม่น้ำ ถ้าหากทำสำเร็จกองพลเยอรมันก็จะสามารถรุกก้าวข้ามเขตแดนชนบทของฝรั่งเศส ชายแดนฝั่งเขตชนบทของฝรั่งเศสก็จะเปิดและไร้การป้องกัน ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม เชดองได้ถูกยึดครองโดยปราศจากการต่อต้าน ในวันรุ่งขึ้น เยอรมันได้เอาชนะฝ่ายป้องกันของฝรั่งเศส ในบริเวณรอบๆของเชดอง ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเมิร์ด นี่คือความสำเร็จของลุฟวัฟเฟอร์ ด้วยผลมาจากการทิ้งระเบิดของเยอรมัน และขวัญกำลังใจตกต่ำลง ทำให้ฝ่ายป้องกันของฝรั่งเศสไม่สามารถป้องกันได้อีกต่อไป เยอรมันได้เข้ายึดสะพานข้ามแม่น้ำเมิร์ดที่เชดอง ส่งผลให้กองทัพทั้งยานเกราะของเยอรมันสามารถก้าวข้ามแม่น้ำได้สำเร็จเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ต่อมากองทัพฝ่ายสัมพันธมิตร กองทัพอากาศอังกฤษ และกองทัพอากาศฝรั่งเศส พยายามทำลายสะพาน และป้องกันไม่ให้มีกำลังเสริมกองกำลังของฝ่ายเยอรมันไปยังฝั่งตะวันตก ลูฟวัฟเฟอร์ได้ทำการป้องกันไม่ให้พวกเขาทำเช่นนั้น ส่วนในการรบทางอากาศขนาดใหญ่ ฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับความสูญเสียมากมาย ซึ่งส่งผลทำให้การทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของฝ่ายสัมพันธมิตรได้ล้มเหลวในช่วงการทัพ การเข้าข้ามแม่น้ำเมิร์ดได้ช่วยทำให้เยอรมันสามารถทำลายยุทธศาสตร์เชิงลึกหรือแนวหลังไร้การป้องกัน และการรุกสู่ช่องแคบอังกฤษโดยไร้การต่อต้าน ฝรั่งเศสได้พยายามที่จะเปิดการโจมตีตอบโต้ต่อกรกับเยอรมันที่หัวสะพานที่ยึดครองตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม ห้า วันหลังจากการรวมพลที่หัวสะพานของเชอดอง เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม กองทัพเยอรมันสามารถเคลื่อนทัพมาถึงช่องแคบอังกฤษ ด้วยชัยชนะที่เชอดองนั้น เป็นการบรรลุเป้าหมายของปฏิบัติการฟาวเกล และโอบล้อมกองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุด รวมทั้งกองทัพต่างแดนบริติช ผลลัพธ์ของการรบ กองทัพเยอรมันได้ทำลายส่วนที่เหลือของกองทัพฝรั่งเศส ซึ่งเป็นกองทัพที่มีประสิทธิภาพในการรบ และได้ทำการขับไล่กองทัพอังกฤษออกไปจากทวีปยุโรปแผ่นดินใหญ่ และได้นำไปสู่ความพ่ายแพ้ของฝรั่งเศส ในเดือนมิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ การรบที่เชดองนั้นได้แสดงให้เห็นของการล่มสลายของฝรั่งเศส ยุทธการที่คูส ยุทธการที่คูสนั้นเกิดขึ้นเมื่อกำลังเยอรมันและโซเวียตเผชิญหน้ากันในแนวรบด้านตะวันออกระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองบริเวณย่านชานนครคูสห่างจากกรุงมอสโกเมืองหลวงของสหภาพโซเวียตไปทางใต้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรในช่วงเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ยุทธการที่คูสยังเป็นสงครามยานเกราะที่ใหญ่ที่สุดอีกยุทธการหนึ่งในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองรวมถึงยุทธการที่โปรโฮรอฟกาและการสงครามทางอากาศวันเดียวที่มีมูลค่าสูงสุดในประวัติศาสตร์ โดยยุทธการนี้นับเป็นการรุกทางยุทธศาสตร์ครั้งสุดท้ายของเยอรมนีที่สามารถดำเนินการได้ในทางตะวันออก ชัยชนะเด็ดขาดของโซเวียตในศึกนี้เป็นผลให้กองทัพแดงได้เปรียบในช่วงที่เหลือของสงคราม โดยฝ่ายเยอรมนีหวังจะย่นแนวรบของตนโดยกำจัดส่วนที่ยื่นออกมาที่คูสซึ่งเป็นผลมาจากความพ่ายแพ้ในยุทธการที่สตาลินกราด ตามแผนที่คิดไว้โดยจะเจาะผ่านปีกด้านเหนือและใต้เพื่อบรรลุการล้อมกำลังกองทัพแดงขนาดใหญ่ อย่างไรก็ดีฝ่ายโซเวียตได้รับแจ้งจากหน่วยข่าวกรองซึ่งได้รายงานความเคลื่อนไหวและเจตนาของกองทัพเยอรมัน ด้วยเหตุนี้ประกอบกับความล่าช้าของเยอรมนีที่ต้องรออาวุธใหม่ส่วนใหญ่นั้นคือรถถังไทเกอร์และรถถังแพนเซอร์ ทำให้กองทัพแดงมีเวลาสร้างแนวป้องกันเป็นชุดและเก็บกำลังหนุนขนาดใหญ่เพื่อการตีโต้ตอบทางยุทธศาสตร์ โซเวียตได้รับแจ้งล่วงหน้าหลายเดือนว่าการโจมตีจะเกิดขึ้นที่เมืองคูสฝ่ายโซเวียตวางแผนที่จะชะลอหันเห ตลอดจนทำให้กองทัพรถถังแพนเซอร์อันทรงพลังของเยอรมนีค่อยๆอ่อนกำลังลงและค่อยๆยอมจำนนโดยบีบให้พวกเขาโจมตีผ่านแนวเขตทุ่นระเบิดเขตยิงปืนใหญ่และเครื่องต่อสู้รถถังที่อำพรางไว้ประกอบด้วยแนวป้องกันที่มีพื้นที่ว่างแปดแนวลึกสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรซึ่งก็ลึกเป็นสิบเท่าของแนวมากิโนและปืนใหญ่ต่อสู้รถถังในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งของยานพาหนะที่จะเข้าโจมตีซึ่งเชื่อมต่อถึงกันและกันอย่างกว้างขวางจนถึงปัจจุบันแนวป้องกันนี้ยังเป็นแนวป้องกันที่กว้างขวางที่สุดที่เคยก่อสร้างมาและพิสูจน์ให้เห็นว่ามีความลึกเกินกว่าสามเท่าของความลึกที่จำเป็นต่อการชะลอขอบเขตไกลที่สุดของการโจมตีฝ่ายเยอรมัน เมื่อกองทัพเยอรมันหมดกำลังไปกับการป้องกันฝ่ายโซเวียตก็เริ่มการตีโต้ตอบซึ่งนั่นทำให้กองทัพแดงยึดโอเรลและเบลกรอดคืนได้เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมและคาคอฟเมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม และผลักดันฝ่ายเยอรมันให้กลับไปในแนวรบ แม้กองทัพแดงจะเคยประสบความสำเร็จในฤดูหนาวแต่ชัยชนะครั้งนี้นับเป็นการลุกทางยุทธศาสตร์ในฤดูร้อนของโซเวียตที่ประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรกในสงคราม แม้ว่ากองทัพเยอรมันจะถูกผลักดันแต่จอมพลอีลิกฟอนมันสไตน์ตั้งใจจะตั้งรับโซเวียตในแนวรบด้านตะวันออกให้ได้แต่ทว่ากลับไม่เป็นอย่างที่คิดเนื่องจากฮิตเลอร์ได้สั่งให้ถอนกำลังยานเกราะแพนเซอร์ไปยังอิตาลีเพราะได้ข่าวว่ากองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรได้บุกยึดเกาะซิซิลีแล้ว อิตาลีภายใต้การนำของเบนิโต มุสโสลินีกำลังตกอยู่ในอันตรายดังนั้นฮิตเลอร์ต้องช่วยเหลือด่วนฟอนมันสไตน์ได้พยายามคัดค้านแต่กลับไร้ผลเมื่อไร้ยานเกราะพันเซอร์กองทัพแดงก็สามารถรุกได้อย่างรวดเร็วจนกองทัพเยอรมันต้องออกจากดินแดนโซเวียต โดยต่อมาฟอนมันสไตน์ได้โทษฮิตเลอร์ว่าการวางแผนรบของฮิตเลอร์นั้นไร้สาระสิ้นดี ยุทธการที่โปรโฮรอฟกา ยุทธการที่โปโรฮอฟกาเป็นการสู้รบเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ใกล้กับโปโรฮอฟกา แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรทางตอนใต้ของเมืองคูส เกิดขึ้นบนแนวรบด้านตะวันออก การสู้รบครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธการที่คูสที่กว้างขวางและเกิดขึ้นเมื่อกองทัพรถถังการ์ดที่ ห้า ของกองทัพแดงแห่งโซเวียตได้เข้าโจมตีเหล่ารถถังแพนเซอร์ เอส เอส ที่ สอง ของกองทัพแวร์มัคแห่งเยอรมัน ยุทธการครั้งนี้เป็นหนึ่งการสู้รบบนรถถังที่ขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ทางการทหาร ในเดือนเมษายนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ผู้นำฝ่ายเยอรมันได้เริ่มเตรียมความพร้อมสำหรับปฏิบัติการซิตาเดลโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการโอบล้อมและทำลายกองทัพโซเวียตในส่วนที่ยื่นออกของคูสโดยโจมตีและทำลายผ่านฐานทัพจากทางเหนือและทางใต้พร้อมกัน การลุกของเยอรมันได้เกิดความล่าช้าอยู่หลายครั้งเนื่องจากความลังเลและการเพิ่มเติมกองกำลังและการรออาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆกองบัญชาการระดับสูงของโซเวียตหรือสตาฟกาได้รับรู้แผนการของเยอรมัน และดังนั้นจึงใช้ความล่าช้าในการเตรียมพร้อมสำหรับการสร้างแนวป้องกันตามแนวเส้นทางแผนการรุกรานของเยอรมันที่ได้กำหนดไว้และผู้นำโซเวียตยังได้รวบรวมหลายกองทัพมาอยู่ในหลังแนวป้องกันคือกองหนุนสตาฟกา การเปิดฉากการตีโต้ตอบเริ่มต้นที่แนวรบสเตปเมื่อความแข็งแกร่งของเยอรมันได้อ่อนกำลังลงกองทัพรถถังการ์ดที่ห้าเป็นหน่วยยานก่อหลักที่ก่อตั้งขึ้นของแนวรบสเตป เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม กองทัพแวร์มัคได้เปิดฉากรุกรานทางตอนเหนือกองกำลังเยอรมันได้หยุดชะงักลง ภายในสี่วันทางตอนใต้กองทัพแพนเซอร์ที่สี่ของเยอรมันบนปีกฝั่งตะวันออกได้เข้าจู่โจมแนวป้องกันของโซเวียตของแนวรบโวโลเนตพวกเขาเคลื่อนตัวด้วยความล่าช้า ภายหลังสัปดาห์ของการสู้รบโซเวียตได้เปิดฉากการโจมตีโต้กลับของพวกเขาในปฏิบัติการกูตูซอฟ กองทัพรถถังการ์ดที่ห้าได้เผชิญหน้ากับเหล่าแพนเซอร์ เอส เอส ที่สองของกองทัพแพนเซอร์ที่สี่ส่งผลทำให้มีการปะทะกันของยานเกราะขนาดใหญ่กองทัพรถถังการ์ดที่ห้าได้ประสบความสูญเสียกองกำลังที่สำคัญในการจู่โจมแต่ก็ได้ประสบความสำเร็จในการป้องกันกองทัพแวร์มัคจากการเข้ายึดครองโปโฮรอฟกาและทำลายผานแนวป้องกันสามแห่งสุดท้ายที่ได้รับการเสริมกำลังอย่างหนัก กองบัญชาการระดับสูงของเยอรมันไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์จึงได้ตัดสินใจยกเลิกปฏิบัติการซิตาเดลและเริ่มโยกย้ายกำลังพลของตนออกไปจากสมรภูมิ